นมัสการครับอาจารย์ครับผม
โอ้เจริญพรเนาะเจริญพรพี่บุญพารวยเนาะกับทีมงานสุขุสุคนเนาะ
ครับผม
โอ้เป็นจังไดเนาะคือมาจังซี่คือส่งเป็นอยากอายๆนี่ซั่นเนาะ
ล้างตาล่ะปุ๊
บ่ล้างตาบ่
ครับผม มาล้างตาเด้บ่ล้างบ่ได้เด้ ครับผมเพราะว่า งวดว่างนึงนี่ให้ว่า หลุดกัน
จ้ะเลขออกต่ำเนาะ
ครับผมหลุดกันจ้าละวันวันต่อไป
เลขออกต่ำโพด
แปดอรหันต์กับบ่เข่าพุ่มงูเหลี่ยมกับบ่เข่างูสิงกับบ่เข่าบ่เข่าจักงู
จ้ะ มันนี่ก็เขียวอยู่วัดเฮานี่ล่ะบัดนี้
นี่ล่ะผมจอบอันนี้ล่ะมาโดนแล้วนี่
เขียวอยู่วัดเฮานี่
ผมจอบให้มันหลุดนี่ล่ะเดี๋ยวนี้
บ่
งวดสิมานี่โป้งเลย
แม่นบ่
แม่น ผมจอบให้มันหลุดนี่ล่ะทาให้เลขอาจารย์หลุดสินี่
อืม
เดี๋ยวนี้ คันหลุดนี่เข้าโลด คันงวดได้หลุดนี่เตรียมซื้องวดต่อไปเลยนี่ผมมั่นใจว่างวด ที่สีมานี่ที่เขาแน่นอนเพราะว่ามันหลุดทุกอย่างหลุดพุ่มงูเหลือมหลุดเลขฟัง โขง หลุดแปดอรหันต์หลุดไปเบิดสุอย่าง
หลุดเบิด
ครับผม
นี่วะ
นี่ละพอเป็นสาเหตุอันฟ้าหอยอ้นต้นอยู่นั่นพังกำลังสิพังลงมาเบิด
แม่น
เลขมันบ่เข่าสิเบิ่ง เลขว่าเข่าแล้วมันบ่ได้เฮ็ดไปหน้ามาหลังมันก็เลย
จ้ะ
เนาะ
เด็กมันบ่เข้า
มันก็เลยโอ้ ยจักสิว่าจังได
บ่เข้าก็
งวดนี้ล่ะงวดสิได้เฮ็ดได้สร้างต่ออาจารย์เอ้ย
บ่เข้าก็จักสิหาปัจจัยไสเนาะมาสร้างเนาะ
ครับผมเป็นหยังคือปล่อยให้มันย่อยคักแน่แต่มันคือบ่เฮ็ด
เอาสร้างเพิ่นว่าบ่มีเงินจ้างเพิ่นว่าซั่น
โอ้โอ้เอ้าใส่ว่าสร้างหนีเบิดแล้ว
บ่ยังบ่หนีอยู่เอิ้นมาใหม่แล้วนะ
ว่า โอ
เอิ้นมาใหม่แล้ว
้
ปล่อยให้มันโยดลงมาอย่างบ่ยิงกัน
สร้างปิดสีหน้าน่ะเป็นหยังคือบ่ปิดมัน ฝนพาเข้าไปเดี๋ยวนี้น่ะฟ้าโยดลงแล้วที่ผมย่างไปเบิ่ง
จ้ะ
ฟ้าเป็นยุ่ยๆลงแล้วดิ
ไป สิสร้างมันปิดนั่นนะ
ครับผม
ปิดเร็วๆนี่ล่ะ
ครับผมโอ้ยปิดแน่เด้ออาจารย์เด้อปิดไว้แน่
จ้ะ จ้ะ
คันแม่นเฮาบ่มี แผ่นมาปิดสีหน้านะเฮาก็เอาผ้าเต้นหรือว่าเอาผ้าเหลืองจีวรเก่าที่มันขาดๆนั่นไปบังไว้เพราะให้ฝนบ่สาดเข้าไปหา ไอ้ฝ้าที่เฮาเฮ็ดไว้ที่ยังบ่แล้วนะอาจารย์
เอามากันไว้ก่อน
ครับผมเสียดายของ
จ้ะ
ผมว่ามันสิขูลงหลายอันแล้วที่หั่นน่ะเดี๋ยวเบิ่งน่ะ
แม่นอยู่ดอก
ครับผม
เฮ็ดจังได๋มัน
มีบ่ผ้าเหลืองเก่าอยู่นี่นะ
มีผ้าเหลืองเก่า
ผ้าเหลืองเก่าที่ขาดๆนะเอาไปปิดสีหน้าไว้เพราะฝนว่าพาเข้าไปอาจารย์
ก็พอมีอยู่
ครับผม
พอมีอยู่ดอก
มันสาดเข้าไป เบิ่งผมย่างเข้าไปเบิ่งน่ะแผ่นฝ้าที่เฮ็ดไว้น่ะโกงลงหลายอันแล้วเนาะ แต่จักสิเฮ็ดจังไดแล้วเนาะอาจารย์มันกัดเลขบ่เข้าก็บ่มีจตุปัจจัยที่เฮ็ดต่อไปเนาะจักสิวางได้เอ้า
จ้ะ จ้ะเลขบ่เข้าก็ยอมรับอยู่ว่ามันบ่เข้าเนาะ
ครับผมแต่ว่าข้อสำคัญงวดที่มานี่ ให้ระวังโตให้ดีเด้โป้งเลย บ่เหลือ ผมทานี่ล่ะที่ทาคักๆนี่ทามันหลุดนี่ล่ะเดี๋ยวนี้
รุดแล้วก็เข้ามันบ่บัดนี้
หลุดแล้วเข้าเลยมันเปลี่ยนทั้งสั้นนี่เลยอาจารย์เป็นสั้นอีหลี
อืม
คันได้หลุดออกมาเลย มาตรงๆพร้อมนี้ล่างเป็นล่างบนเป็นบนพร้อมนี้บาดนี้บาดสิมานี่ เพราะว่าผมฝันเกี่ยวอาจารย์
ฝันอยู่แม่นบ่
ครับผมฝันเกี่ยวอาจารย์งวดนี้เรียกอาจารย์มาแต่ เพราะว่ามันหลุดแล้วนะ
เมื่อคืนก็ ฝันอยู่ เรียกว่าฝันเนาะนั่งสมาธิลอง
ครับผม
ก็ฝันนั่นล่ะไป
เอาฝันกับฝันจีนะตกลงจีนั่งให้ที่ฝัน
ฝัน
ครับผม
ฝันว่าเห็นนั่น คนตัวใหญ่
ครับผม
ตัวใหญ่ดิแต่ว่าหังมัดจุก
ครับโอ้ตัวใหญ่มัดจุกที่บอก
แม่น
สิว่ากุมารทองบ่ได้เนาะ
ใส่ผ้าสีแดงๆนะ
ครับผม มันตัวใหญ่กันตัวใหญ่เอิ้นกุมารบ่ได้เด้
ตัวใหญ่ดิตัวโอ้ สูงนี่ก็ประมาณ 7-8 เมตรพุ่นน่ะ
คนตัวใหญ่มัดจุก
แม่น
ผิวขาวกำจังไหน
ผิวออกกำๆแก้มตุ้ยๆสิว่าเด็กน้อยก็บ่แม่นคันว่าเด็กน้อยยังคือตัวใหญ่แท้
โอ้ ครับผม เอ้าผู้ขึ้นว่าเป็นจังไดบัดนี้เขามาบอกเลขซั่นบ่ครับ
โอ้แกก็ยกมือไผแว่ใส่โลด
โอ้ยกมือ
ยกมือบอกสัญลักษณ์
บอกสัญลักษณ์เลย โอ้โหโทษโทษโทษ
<laughs> นี่ล่ะโอ้จักมันสิมาจังไดเว้ยแต่ว่าก็ต้องเฮาก็ต้องเบิ่งว่า
ครับผม ครับผม
ต้องขอเบิ่งอีกจักเทื่อหนึ่งแต่ว่าเพิ่นก็ยกมือให้เบิ่งแล้วล่ะ
ครับผม อืม
ยกไผแว่ขึ้นโลด
ครับผม
ให้บอกเลยบ่
โอ้ บอกล้วนแล้วครับอาจารย์เฮ็ดจังไดเพิ่นยกลักษณะใดอาจารย์
เพิ่นยกนิ้วขึ้น
ยกนิ้วขึ้นจักนิ้วอาจารย์
แม่น ยก3เทื่อ
ยก3นิ้วขึ้น 3เที่ยเอายกจักนิ้ว
แม่น ยกหวะ
ครับผมเพิ่นยกจักนิ้วขึ้น3เที่ย
ที่แรกเพิ่นก็ยกสองมือนี่ล่ะยกสองมือ
ยก2มือ
แม่น ยกขึ้น power ขึ้นมาเลย
ยก2มือคือยกทั้ง5นิ้วนี่
บ่ยกขึ้น7ก่อน
ยกโอ้
7นิ้ว 7นิ้ว
7นิ้ว
แม่น
โอ้ที่แรกยก7นิ้ว
แม่น
เที่ยที่2ยกจักนิ้วอาจารย์
ยก 8แม่น
ยก 8มียกครั้งที่3อีกความ
มี
ยกจักนิ้วบ่เนี่ยอาจารย์
นิ้วเดียว
นิ้วเดียว
แม่น
7 8 1ตัวนี้
ก็จังว่าอยู่นั่นล่ะ
ห่วยเอาเขียนเขียนเขียนกันน่ะเขียนเขียนนี่ได้เฝ้าไปหาลอตเตอรี่เลยที่บัดนี้
เข้า3โตใครแน่เนาะ
ครับผมว่าเอาจังซี่อาจารย์ ผมว่าน่ะ อาจารย์เฮ็ดผ้าป่ากองละบาทอีกจักรอบจ้าเพราะให้ได้เฮ็ดฟ้าให้มันแล้วมันทั่วซา
จ้ะ
สีนงสีหน้าให้เฮ็ดให้มันได้ปิดได้หยังให้มันแล้วซาฝนมันสาดเข้าไปแผ่นฟ้าที่เฮาซื้อมาน่ะเฮามาเฮ็ดไว้ทางในน่ะครับมันโยดลงมามันเสียของถิ่มซื่อๆซั่นดอก
จ้ะ โอ้แผ่นหนึ่งเขาซื้อมากกับแพงเนี่ย
ครับผมเฮ็ดผ้าป่ากองละบาท
แผ่นละเป็นร้อย เฮ็ดกองละบาทเนาะ
ครับผมเฮ็ดกองละบาทซาคาเจียผู้ เพิ่นผู้มีจิตศรัทธาเพิ่นนี่ซอย หมู่เฮามาคาเจียพอได้แผ่นสีหน้าปิดทั้งหน้านะก็ยังไคมันบ่ล่ะ
จ้ะ จ้ะ
แผ่นฟ้า มันก็สิบ่ได้เสียถิ่มซื่อฝนฟ้าถึกมันนั่นโลดที่ของฟ้าของภาษาปูนขาวซื่อๆปูนปลาสเตอร์ซื่อเนาะอาจารย์
แม่นอยู่ดอก เฮ็ดจั่งใด
นี่แต่มันแล้วซะ
ก็สิได้เฮ็ดผ้าป่ากองละบาทตั่วเนาะ
ครับผมผ้าป่ากองละบาท
คือกฐินกองละบาทจั่งซี้เนาะ
ครับผม
จ้ะ
ผ้าป่ากองละบาทกฐินวันที่เท่าไหร่อาจารย์กองละบาทกฐินกองละบาท
วันที่ 18 19เดือนพฤศจิกา
วันที่18 19เดือนพฤศจิกาเด้อพี่น้องเด้อ ผ้าป่าอาจารย์ก็ยังเฮ็ดคือเก่าครับผม เฮาก็เฮ็ดคือเก่าล่ะแบบ คันผู้ใดอนุโมทนาบุญมานำก็เอารายชื่อรายนามเพิ่นมาสวดเนาะ
จ้ะ
สวดเสริมดวงเสริมบารมีเสริมมงคลชีวิตให้เพิ่นนั่นตัวเนาะอาจารย์
จ้ะ
ผู้ใดโอนมาแล้วเนาะก็แจ้งรายชื่อรายนามมาทั้งแอดมินสุขูสุคนนั่นล่ะให้แอดมินจดไว้ให้
ให้แอดมินจดไว้เนาะ
ครับจดชื่อไว้แล้วก็เอาชื่อ มา
ร่วมบุญกฐิน
ร่วมบุญกฐินหรือว่ามาสวด
วันที่ 18 19เด้อ
เปิดดวงให้ 18 19เนาะครับพฤศจิกา
ฝากถึง FC นำแหน่ พฤศจิกาผู้ใดมีเวลาก็มาเนาะ
ครับผม ครับผม
ผู้ใดสิเป็นโรงทานก็ติดต่อทางแอดมินมาก็ได้
ครับผมโอ้ให้ว่าผู้ใดอยากเป็นลงท่านกับเขามาวันที่18 19เนาะมาร่วมบุญกันตัวนะเอาเขียนไม่เลขไหม
18 19จ้ะ
FC อยากเขียนอะไรดิ781 781เอามาโซ่ให้เพื่อนเบิ้งตัว เล่มหนึ่งโชว์ทั้งปุ่นเล่มหนึ่งโชว์ทั้งพี่ เอาเบื้องต้นนี่กับคือเลขฝันเนาะปูเนาะ
จ้ะ เลขเพิ่นยกมือให้เบิ่ง
ครับผมยกมือเพื่อเวอร์
ยกมือเพอเวอร์
ครับผมวันดีโพวิตันดี
<laughs> ใครอยู่บ่ยก2นิ้วเนาะ
ได้แล้ววัน781เด้อพี่น้องเอ้ย เลขฝันเลข
งามอยู่บ่ โอ้เขาเจ้ายกเพเวจังซี่แหล้วจักงามบ่งามจักสิตัวหรือบ่ตัวบ่ล่ะแต่ว่าก็สิตัวอยู่จังซี่มันก็บ่ไหวเด้เนาะ
ครับผม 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 บ่ว่า กับหกกระพาดนี่ล่ะพาดงวดเบื้องหนึ่งนี่ล่ะอาจารย์แต่หลายๆงวดที่ผ่านมากับเขามาตลอดดิ
ก็อาจารย์เน้น47นะ
มันกับหกกระมาพาดนี้ ว่าต้องท้อถอยดอกเฮากะคือเก่าหั่นล่ะบัดสิได้เฮ็ดได้สร้างผู้เพิ่นบ่ถูกเลขเพิ่นก็เฮ็ดคือเก่าบุญกับโชคกับลาภมันคนมันแยกกันอยู่ดิ
จ้ะ
ผู้เพิ่นเกิดความศรัทธาผู้เพิ่นอยากเฮ็ดเนาะ
ผู้ใจดีก็มีเนาะ
ผู้ใจบุญสุนทานเพิ่นก็เฮ็ดคือเก่า บ่แม่นว่าลางคนก็อยากเฮ็ดอยู่ย้อนบ่มีเงินก็มีดิ
อืม
อาจารย์คนอยากเฮ็ดหลายดิอยากเฮ็ดบุญแต่เพิ่นบ่มีเงินลางเทื่อก็คันที่สมมุติว่าเอามาเฮ็ดบุญแล้วมันก็สิขาดซกขาดปากเจ้าของจังซี่นะ
จ้ะ
ก็เลยบ่ได้เฮ็ดในส่วนนั้นไปแต่ว่าการที่เฮ็ดประปาของระบาดผมก็ว่าดีอยู่ผู้มีหน่อยก็สิได้เฮ็ดนำเนาะ
จ้ะ
ผู้มีหน่อยผู้มีบ่หลายบาทนึงก็ถือว่าผ้าป่าของระบาดนี่ ซอยคนได้เฮ็ดได้บุญได้กุศลได้น้ำลายอยู่อาจารย์ก็ได้ เดี๋ยวผมสิลงหมายเลขบัญชีให้
จ้ะ
คลิปนี้ก็ได้ก็เที่ย FC เพิ่น
เดี๋ยว
เห็นแล้วเนาะซุมื้อมันสบาย
ร่วมบุญนำเนาะ อืม
โอนผ่านโทรศัพท์บาทเดียวก็โอนได้เนาะ
จ้ะ
สบายคือหยังนี่ เดี๋ยวสิขึ้นบัญชีอาจารย์ให้นำก็บ่เป็นหยังดอก แต่ว่า ทั้งสถานถ้ำผมก็ลงบ่ได้เดี๋ยวนี้ฝนตกน้ำท่วมเดี๋ยวนี้ ให้ว่าผมแก้เสาลงไปให้ว่า
จม
ยู่กันตะเพื่อคนวางสิบนี่เราลงไปยู่ซอยกันยู่รถ
อย่าฟ้าวให้มันเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำก่อน
ครับ
ให้ดินมันแกบๆก่อนจั่งซี้นะ
ครับผม
โอ้เดี๋ยวนี้ต้องบ่ได้ดอกมันเละ
ครับ สั่งเสาเข้าไว้นั่นมีเสาทั้งหมดมีอยู่9ต้นสั่งลงไปว่าสิเฮ็ดกุฏิ ลงไปแล้วนี่ว่านมันเอารถลงไปยู่จนแต่เช้าเท่าค่ำจนจะเอารถขึ้นได้ปัดโตว่าซั่นดอก
เอาไว้ซะก่อนให้มันออกพรรษาก่อน
ครับผม
ให้เขาเจ้าเกี่ยวข้าวก่อน
ครับผมเอานี่สักก้อนนี่ละเอาเรื่องผ้าป่ากองระบาดเรื่องหาแนวปิดสีหนาก็เนาะอาจารย์เนาะสีหนาบ่อยฝนสาดใส่กระเบื้อง
จ้าหาแนวปิดสีหน้าก่อน
เอาว่าเพื่อนตัวเลขอะมีเท่านี้บ่เมื่อใดล่ะอาจารย์สิไปนั่งเอาผู้งูเหลือมอีกอาจารย์
งูเหลือมนี่บ่พอเปลี่ยนแล้วบ่
ฮะ แปลงูไหมซะ
เปลี่ยน งูใหม่ซะเนาะ
ครับผม
บัดนี้เนาะ
คันว่าบ่เข้ามันบ่เข้าดูเลยดิงูเหลือม
บ่เข้าก็คือบ่เข้าก็บ่อยากไปแล้วล่ะ
ครับ
เปลี่ยนหม้องใหม่เท่านั้นตั่ว
โอ้เปลี่ยนหม่องใหม่ไปเอางูใหม่ก็ได้
มันสิไปเอากกโพบ่ล่ะอยู่แถวนี้นะใกล้ๆ
ครับผม มอง โอ้ว่าแล้วก็อยากให้ไปนั่งหม่องนั่นอยู่ดิอาจารย์ หม่องพุ่มแห้งๆนะเขาเจ้าบอกมาอยู่บอกอาจารย์มาเอาแนวว่าซั่น
จ้ะ
มีหม่องพุ่มแห้งๆอยู่
ไปบ่ซั่นน่ะ
เจ้าฮะ
ข้ามปักส้น
ค่ำปักโซนครับ
ฮะ ค่ำหม้องใด อยู่หม้องใด
ข้ามปักส้น
ข้ามปักโซนย่ำมันคืนเนี่ยย่ำคืนเนาะวันศีลวันพระเนี่ย
อืม
ไทบ้านเว้ากันแตกหูแสงนี่ลอยขึ้นมาเลยดิ
บ่
อาจารย์ แสงนี่เป็นลูกใหญ่กว่าลูกบอลเขาเจ้าว่า
อืม
ลอยขึ้นมาก่อนวันพระเนี่ย แสงลอยขึ้นมาเลย
คันพ้อแสงซั้นนะผู้เฒ่าโบราณเพิ่นบอก
ว่ายังไง
ให้ถอดผ้าแล่นเอาโลด
ว่ามาสร้างว่าแต่
เอ้าเพิ่นว่าจั่งซั้นเดะ
บ่
ถอดผ้าแล่นไปอุ้มเอาโลด
อุ้มเอามันสิเป็นหยังบัดนี้บัดแสงเฮาสิได้มาน่ะมันคืออิหยัง
ได้รู้สึกว่าจะเป็นลูกแก้ว
ลูกแก้ว
บ่ลูกแก้วก็สิเป็นว่าน
โอ้เป็นวาน
จ้ะ
เอามาหยังวานอาจารย์
ว้ายว่านดีแล้วเนาะ
สิถอดผ้าท่าน
ว่า เอามาแล้วว่าเป็นแต่เป็นบ้าเป็นบอบ่
จ้ะส่วนมากแสงส่วนมากสิเป็นว่าน
เป็นวาน
แม่นพวกว่านโพงว่านหยังสิเขาเจ้า
ว้ายเอามาหยังโพ่งไหม
บางทีเขาเจ้าดนๆผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นรักษาบ่ได้จั่งซี้นะ เพิ่นก็ไปเอาไปไว้ในดอนในหยังจั่งซี้นะ
ครับผม
มันก็อยู่หั้นล่ะมันน่ะ
บ้านท่านแท้กับอุ้ยแหม่ค่ะอาจารย์
บ่
ซับสามเที่ยกับอุ้ยสามเที่ยอยู่หน้าค่ะ
บ่
ไปนั่งมาเพียงอาจารย์
หัวค่ำข้ามปักส้น
ไปเอาให้เนี่ย พระเจ้าเคยได้โชน
โอ้แต่เว้าอยู่นี่ขนหัวก็ลุกแล้วนะ
บ่ ไปนั่งเลย
อัน ขนลุกตอนโอ้ยโอ้ยนี่นะ
บ่มีไผกล้า
ซับบักจกนี่สิเอาขี้ดินขึ้นมาใส่คันแท้นี่
เออ
ซับบ่ได้อุ้ยโลด
เออ
สิแม่นถือกโปรตีนหรือถือกใส่บ่
เอาจังซี่ออกพรรษาเดี๋ยวสิไปเอาให้สิไปนอนคาเลย
ค่ะ
ให้ออกพรรษาก่อน
ครับผม
เพราะว่าในพรรษามันไปไสยากจังซี่
ครับผมโอ้แม่นๆเนาะอาจารย์เนาะ
ออกพรรษาปุ๊บเอาสาไปนอนหม้องใดโอ้ยก็ไปนอนหม้องหั้นโลด
อืม
ทับหมองมันโอ้ยนี่นะ
โอ้ย
อืม เอ้า
น้ำบ่เหียดจักเที่ย
เออ จ้ะ
ไหลตลอด
ภูมิดีดีบ่หั่นแต่ว่าหลอกเป็นหลอก
แม่ บ่
หลอกเป็นหลอกผู้ใดให้มาไปยิงนกยิงหนูนี่ หนูนี่ยิงสมัยตะกี้ปืนแก๊ปเนาะ
จ้ะ
ยิงโป้งถือกจังซี่ตัวใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นหาวอึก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 เสียงหนูหาวใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น
ก็สิคือดอนนี่ล่ะมั้งดอนผีป่าช้านี่เนาะบ้านคา
อืม อืม
คือกันนั่นน่ะกับแก่กับแก่กับแก่แก่ยังแก่ตาเหลือมโม่ๆขึ้นมา
อืม อืม
แก่แก่
อืม มันเป็นซั่นโอ้มี
จ้ะ
เดี๋ยว
มีเชื่ออยู่
ออกพรรษาเนาะอาจารย์เนาะ
เชื่ออยู่
อืม
ของมื้อนี้ก็เชื่ออยู่ดอกจังว่าได้บวชมาปานนี้ถามว่า
กล้วยหิวน้ำ
หลักธรรมเพิ่นก็บ่ได้เชื่อดอกแต่ว่าที่แท้มันก็มีจริงนี่
มันมีจริง
มีจริง ของมื้อนี้
ครับ
ผู้ใดก็ ผู้ใดเห็นผู้ใดนั่นก็กินทานไปเรื่อยๆเนาะอยู่ในศีลในธรรมไปเรื่อยๆจังซี่น่ะชีวิตก็ดี
ครับผม ครับ
ภาวนาสวดมนต์นำตั่ว
ครับผม
บ่ฝากบอกเพิ่นนำได้ยินได้ฟัง
ครับผม
หยาดน้ำนำเดี๋ยวก็สิถูกตัวเลขนะ
ครับผมถือกอยู่ถือกอยู่
ฝากบอก ได้ยินแล้วอาจารย์
เปิดดวง
บ่
มื้อนี้ว่า มี FC เพิ่นมาเปิดดวงบ่ล่ะอาจารย์
ก็ มื้อนี้หวะ
ครับผม
ห้วยมื้อนี้ก็มาอยู่ติ
ครับผม
เมื่อแล้วเมื่อแล้ว
บ่
เมื่อแล้วแต่ว่าก็น้อยแล้วล่ะมันหน้าฝนเนาะ
แต่ว่ามาดูดวงคือว่าเหมาฮอดรถบัส
ห้วย
มาดูดวงกับโหราศาสตร์ตาทิพย์
ทั้งรถบัสรถตู้พู้นล่ะลางเทื่อ
บ่
แม่น
จนปากฟ้าวว่าซั่น ผู้ดูดวงจนปากฟ้าว จนบ่ได้หลับได้นอน ให้ว่าเหมาฮอดรถบัสมาเนาะ
จ้ะ
มีลูกบอกหลานเนาะเอ้าจังไดก็สิรบกวนอาจารย์ซ้ำนี้เด้อครับผมกินเวลาไป14นาทีแล้วบัดนี้เนาะเอาขอบคุณอาจารย์หลายๆครับผมครับ
จ้ะ สาธุ